กลับมาในช่วงนี้นะครับช่วงของเปิดคลินิกนะครับในช่วงนี้เราจะได้มาคุยกับคุณหมอปิ่นกัน คุยกับหมอปิ่นในวันนี้นะครับจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของท้องครับแต่ไม่ใช่การตั้งครรภ์แต่เป็นเรื่องของท้องโตท้องป่องเอ๊ะมันเกิดจากอะไรแล้วถ้าหากว่าเกิดขึ้นมาแล้วมันเป็นโรคเขามีชื่อเรียกกันไหมแล้วถ้าหากว่าสมุนไพรเนี่ยช่วยแก้ไขได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันเกี่ยวกับเรื่องของท้องโตนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องของการอ้วนนะครับเราจะมาคุยกับเภสัชกรหญิงปิ่นลักษณ์วงศ์ดิลกวัฒน์นะครับเป็นแพทย์แผนไทยจากสิริบูรพาคลินิกครับสวัสดีครับหมอปิ่นครับ
สวัสดีค่ะคุณว่าน
วันนี้คุยเกี่ยวกับเรื่องของท้องนี่คุณผู้ชมโอ้โหอะไรเนี่ยเรื่องของท้องคุณสุภาพสตรีตั้งครรภ์หรือเปล่าไม่ใช่เป็นเรื่องของโรคอ้วนหรือเปล่าก็ไม่กล้าตอบเหมือนกัน
อ่าฮะ
มันก้ำกึ่งกันนะครับอ้วนกับท้องโตท้องป่องเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหมครับ
เขมวพุงก่อนเลยนะคะ
<laughs>
<laughs> คือภาวะท้องโตที่ไม่ใช่ภาวะความอ้วนนะคะ
ครับ อืม
มันต่างกันตรงที่ว่าท้องโตเนี่ยเขาจะโตเฉพาะท้องแขนขาจะยังเล็กนะคะ
บางคนอาจจะผอมๆเลยแต่ท้องป่องมาอย่างเดียวครับ
ใช่แต่ท้องป่องใช่ถ้าคนอ้วนนี่คือเขาจะอ้วนตั้งแต่หน้าเลยค่ะหน้าคอตันนะคะแขนขาใหญ่แต่นี่คือเขาจะอ้วนเฉพาะที่คือแค่ท้องอย่างเดียว
อ๋อ แล้วถ้าหากว่าคนที่อ้วนอยู่แล้วแล้วท้องป่อง <laughs> จะจะดูยากไหมครับคุณหมอ
อันนั้นเป็นเอ่อ
<laughs>
<laughs> double ค่ะ double เป็น
ดับเบิลเลย
double เลยค่ะ
อ้วนยังไม่พอ
อ้วนไม่พอท้องโตด้วย
ท้องโตอีกเออ
นะคะก็จะหุ่นเป็นโดเรมอนเลยค่ะ
ท้องโตคือลักษณะเหมือนคล้ายๆขอโทษนะครับคือคนที่อยู่ทางเอธิโอเปีย
อ่าพุงพุงพุงโลอันนั้นเขาจะเรียกพุงโลท้องป่องอันนั้นเกิดจากการสัตว์ขาดสารอาหาร
พุง คนละอย่างกับที่เราจะคุยกันในวันนี้
คนละอย่างค่ะ
แล้วอย่างวันนี้ที่เราคุยกันมันเป็นเป็นโรคขึ้นเลยมาเหรอครับ
จริงๆแล้วภาวะท้องโตเนี่ยค่ะมันเป็นเอ่อเป็นโรคก็ได้ถ้าเป็นโรคในทางแพทย์แผนปัจจุบันส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของระบบภาวะทางเดินอาหารที่ผิดปกตินะคะอย่างเช่นโรคกระเพาะโรคกรดไหลย้อนโรคลำไส้แปรปรวนนะคะแต่ในทางแผนไทยเนี่ยนอกจากจะมีโรคพวกนี้แล้วนะคะเขายังมีในเรื่องของเอ่อ
ครับ ครับ
โรคเกี่ยวกับคัมภีร์มหาโชติรัตน์เกี่ยวกับผู้หญิงก็คือว่าโลหิตที่ผิดผิดปกติจากวายโยธาตุ
อืม ครับ
นะคะหรือว่าโรคในคัมภีร์กระษัยนะคะก็จะมีในกระษัยก่อนลมกระษัยลมได้เหมือนกัน
โอ้โห
โรคในคัมภีร์ชวดารจะเป็นการที่มีลมพัดในลำไส้ผิดปกตินะคะโรคในมัชชุสารวิเชียรจะเป็นโรคคุระมะนะคะชื่อแปลกๆโรคในอุทธรโรคก็จะเป็นเกี่ยวกับลมหกกองที่เคลื่อนไหวผิดปกติค่ะ
เออ เอาแสดงว่าเรื่องของอาการท้องป่องนี่ไม่ไม่ใช่แค่โรคโรคเดียวละอาจจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ก็ได้
ใช่ โรคที่เกี่ยวกับระบบเลือดหรือก็เออเป็นระบบลมอันนี้เราต้องแยกโรคให้ได้เพราะว่ายาในแต่ละโรคเนี่ยการรักษาจะแตกต่างกัน
อืม ครับ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าไอ้ที่ท้องเราป่องเนี่ยมันเป็นโรคขึ้นมา
ค่ะ
ไม่ใช่แบบว่าอยู่ๆเราอ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าจริงๆบางทีบางอย่างก็เรียกว่าเป็นโรคนะคะ
ครับ
ถ้าโรคที่เกี่ยวกับท้องที่จะผ่องเอ่อป่องพองขึ้นมาได้เนี่ยโรคที่เกี่ยวกับตับด้วยต้องระวังบางคนที่ไปตรวจสุขภาพและค่าตับค่าตับผิดปกติไขมันพอกตับนะคะหรือในทางแผนไทยเขาเรียกว่ากระษัยลิ้นกระบือจะมีเอ่อตับยื่นออกมานะคะตัวนี้ก็ทำให้ท้องโตได้
อืม อืม แล้วโตเนี่ยคือเขาจะโตทั้งหมดทั้งท้องหรือว่าบางจุดบางส่วนนะครับ
มีได้ได้หลายแบบค่ะ
ครับ
โตเหนือสะดือโตใต้สะดือโตซีกซ้ายโตซีกขวาหรือว่าโตรวมๆได้เหมือนกัน
โอ้โห อย่างนี้เราก็ต้องสังเกตตัวเราเองตลอดเวลาว่ามันโตส่วนไหน
ค่ะ สังเกตตัวเราเองใช่ค่ะปิ่นมีเรื่องโจ๊กคือเพื่อนเพื่อนปิ่นเอง
ยังไงครับ
อาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองแต่ว่าเธอขึ้นรถไฟฟ้า บี ที เอส
เป็นผู้หญิงเนี่ยเหรอครับ
เป็นผู้หญิงค่ะพอขึ้นไปปุ๊บมีคนลุกขึ้นให้นั่งหันไปมองซ้ายไม่มีคนชราขวาไม่มีเด็กข้างหลังไม่มีคนพิการคือเหลือฉัน
ครับ <laughs> ฉันท้องป่องแน่เลย
ใช่แล้วเราด้วยความเขาคนนั้นเขาก็ต้องเขินเนาะเขาลุกให้ก็ต้องนั่งคือคนคงเข้าใจว่าเขาท้องจริงๆแล้วคือเนี่ยค่ะภาวะท้องท้องโต
นึกว่าคนท้อง เออ ไม่เวลามันโตมันโตได้ขนาดใหญ่เหมือนคนท้องเลยครับ
ท้องได้ถึงห้าหกเดือนเหมือนอย่างนั้นเลยนะคะ
ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากค่ะทีนี้ก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไปแต่งงานแต่งงานก็มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเธอ
<laughs>
ท้องก่อนแต่งหรือเปล่าจริงๆแล้วก็ไม่ใช่นี่คือเป็นภาวะผิดปกติของโลก
โอ้โหนี่คือจากเรื่องเล็กๆเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะ
ค่ะ ใช่บางทีแบบไม่ได้สังเกตเองเนาะมันมีคนรอบข้างสังเกตจนเรารู้สึกได้ก็มี
อืม เพราะบางทีถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าอยู่ๆวันหนึ่งผมท้องป่องขึ้นมาผมก็ยังคิดว่าอ๋อสงสัยผมกินเยอะมั้ง
ค่ะ
อาจจะเป็นความอ้วนของผมหรือเปล่าแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่
ค่ะ ถ้าอ้วนก็คือส่วนอื่นต้องอ้วนไปด้วย
ต้องทั้งท้อง
เอ่อทั้งตัว
ทั้งตัว
เวลาอ้วนเนี่ยอย่างผู้หญิงก็จะลงขาลงสะโพกด้วย แขนก็จะเริ่มล่ำขึ้นนะคะนี่คืออ้วนทั้งตัว
เอาแล้วไม่มีแบบว่าอ้วนที่แบบว่าส่วนท้องอย่างเดียวไม่มีเหรอครับ
อ้วนส่วนท้องอย่างเดียวส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้ชายที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะโดยเฉพาะเบียร์
อ๋
อือฮึ
นี่ใครที่ดื่มเบียร์นะครับลองสังเกตตัวเองนะอ้วนเฉพาะท้องหรือเปล่าแต่ถ้าหากว่าเป็นเรื่องของอาการท้องป่องนะครับที่บอกว่าอวัยวะมีการอักเสบอยู่ข้างใน
ค่ะ ใช่ ค่ะ
เราสามารถจับหรือว่าสัมผัสจากภายนอกแล้วเราจะรู้สึกได้ไหมครับว่าอันนั้นคืออักเสบหรือไม่อักเสบครับ
เอ่อเราจะรู้สึกจากอาการส่วนใหญ่ของโรคพวกนี้นะคะเขาจะมีการจุกเสียด
จุกเสียด
บางทีค่ะเสียดจะแทงแทงขึ้นข้างบน
อืม
หรือเสียดลงไปแทงข้างล่างก็ได้นะคะแล้วก็จะแน่นผะอืดผะอมทานไม่ค่อยได้นะแต่ท้องโต
ครับ
จะทานอาหารไม่อร่อย นะคะแล้วก็จะมีอาการเขาเรียกว่าปวดแบบขบตอดอะค่ะ
อืม ขบตอด
ค่ะมันจะตุ๊บตุ๊บตุ๊บอยู่ข้างในท้องหรือบางคนก็จะมีลูกกิ้งค่ะกิ้งขึ้นกิ้งลง
อืม กลิ้งได้ด้วยเหรอครับ
กิ้งมันจะแบบลมมันวิ่งมันวิ่งขึ้นลง
อ๋อไม่ใช่มีอะไรอยู่ในท้องแต่ว่ามีลมอยู่
ใช่ค่ะถ้ามันกิ้งขึ้นกิ้งลงเนี่ยมันจะเสียดแทงหัวใจ แต่ถ้ามันกิ้งซ้ายกิ้งขวาเราก็คือจะแน่นอึดอัดบางคนก็จะมีเสียงโครกครากโครกครากที่ท้อง
อ๋อ โอ้โห
ค่ะ
เรื่องของท้องป่องเรื่องของอาการต่างๆภายในท้องคือเราเนี่ยถ้าเกิดสังเกตดีรู้สึกได้ทันทีเลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ รู้สึกได้แล้วก็มักจะเกิดกับคนที่ท้องผูกด้วย
อืม
นะคะท้องผูกไม่ไม่ผายลมนะคะไม่มีการเลอมันจะรู้สึกอึดอัดค่ะพอเราเป็นเยอะมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันจะลามไปขึ้นถึงขนาดปวดหัวปวดศีรษะ
อืม
ค่ะเป็นไมเกรนได้เลย
แล้วการอาการอย่างที่คุณหมอปิ่นว่าเมื่อสักครู่นี้ครับมันพอจะบ่งชี้ได้ไหมครับว่าเจาะจงไปที่อวัยวะตรงนั้นตรงนี้เลย
อือฮึอวัยวะส่วนใหญ่ในระบบทางเดินอาหารก็เริ่มตั้งแต่หลอดอาหารลงมานะคะแล้วก็กระเพาะอาหาร
ครับ อืม
แล้วก็ลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่นะคะซึ่งตัว ทางเดินอาหารเราเนี่ยยาวประมาณเก้าเมตร
ครับ
นะคะซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะมีอาการที่แตกต่างกันถ้าเป็นในเรื่องของทางเดินอาหารส่วนต้นลองสังเกตดูบางทีเราอุจจาระออกมา
อืม อืม
มีสีดำคล้ำหรือเปล่า
อืม
นะคะ ถ้ามีสีดำคล้ำเนี่ยอาจจะมีเลือดออกที่ทางเดินปัสสาวะ เอ้ยขอโทษค่ะทางเดินอุจจาระนะคะมีเลือดมีเลือดมีเลือดเป็นสีดำปนออกมาคือเลือดเลือดเขาออกตั้งแต่กระเพาะอาหารแล้วค่ะ
อ๋อ ผลออกมา แล้วก็แห้งแล้ว
ใช่แห้งแล้วพอกว่าจะออกมาตรงอุจจาระมันก็จะเป็นสีดำคล้ำอันนี้อาจจะเกิดจากเป็นแผลที่กระเพาะอาหารและเกิดกรดแก๊สเกิน
อืม อืม ครับ
ได้แพทย์แผนปัจจุบันก็จะให้พวกยาลดกรดพวกนี้แทน
นี่ อย่าไปเขินนะครับสังเกตบ้างสิ่งที่เราปล่อยออกไปบางทีคุณบอกโอ้ไม่กล้ามองคุณหมอ
ค่ะ <laughs>
คือจริงๆพวกนี้มันการบ่งชี้เรื่องของสิ่งที่อยู่ภายในอวัยวะภายในขอ่งเราได้เลย
ใช ใช่ค่ะแต่ถ้าบางคนถ่ายอุจจาระออกมาแล้วเป็นเลือดแดงสด
โอ้โห
นะคะอันนี้คือแสดงว่ามีเลือดออกทางระบบทางเดินอาหารส่วนปลายก็คือตั้งแต่ลำไส้ใหญ่ลงไป
อ๋อคุณผู้ชมลองคิดง่ายๆถ้าหากว่ามันอยู่ต้นๆน่ะกว่าจะไปถึงก็จะออกจากร่างกายคือเลือดก็คงแห้งดำไปแล้วแต่ถ้าหากว่าสีแดงสดอยู่แสดงว่าอยู่ในช่วงของลำไส้ใหญ่บ้างปลายลำไส้ใหญ่บ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทีนี้พอมันเกิดการอักเสบภายในลำไส้นะคะมันจะเกิดการเยียวยาตัวเองถ้ามันเป็นเล็กๆมันยังเยียวยาได้
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเป็นเยอะๆก็คือเกิดการระคายเคืองเขาก็จะมีการเกิดสารพิษเกิดเชื้อแบคทีเรียตัวนี้จะเป็นตัวสร้างแก๊ส ขึ้นมาในลำไส้ค่ะบางทีก็จะเป็นเอ่อแก๊สที่อยู่ในลำไส้หรือว่าแก๊สที่อยู่นอกลำไส้ด้วย
อ๋อ อาจจะมีการเลอ
ใช
อาจจะมีการผายลมมากผิดปกติ
่ ใช่ค่ะหรือบางคนก็อึดอัดไม่เลอไม่ผาย
อืม โอ้โห
ค่ะไม่เลยมันก็จะยิ่งป่องป่องแต่ในท้อง
โอ้โห
นะคะความเครียดก็มีผล
นี่ ความเครียดอีกด้วย
ใช่ค่ะความเครียดเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้ระบบการเผาผลาญในร่างกายลดลง
อืม ครับ
พอการเผาผลาญลดลงแล้วเนี่ยจะเกิดการสะสมไขมันที่หน้าท้องมากขึ้น
อืม
ค่ะ
จริงๆเนี่ยสังเกตร่างกายเนี่ยโอ้โหสังเกตได้ดีเลยโดยยังไม่ต้องไปหาคุณหมอก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
สังเกตจากตัวเราเมื่อกี้นี้เรื่องของลำไส้มาละมีไหลลงมาลึกลงมาจากลำไส้อีกไหมครับที่เราจะต้องสังเกต
เอ่อถ้าเป็นสังเกตที่จะต้องสังเกตเพิ่มก็คือผู้หญิง
ครับ
นะคะผู้หญิงเนี่ยนอกจากแค่เรื่องของลมแล้วจะมีเขาเรียกว่าโลหิตที่เกิดแต่กองวายโย
ครับ
นะคะซึ่งอันนี้เขาจะลักษณะท้องขึ้นพองจุกเสียด
อืม
อาจจะมีการอาเจียนลมเปล่าแต่ไม่ใช่การแพ้ท้อง
อาเจียนลมเปล่า
ใช่ค่ะอาเจียนออกมาแต่มีแต่ลมออกมานะคะบางคนก็จะมีไข้ตัวร้อนด้วย
ครับ
นะคะแล้วก็ให้สังเกตสีและดูสีของประจำเดือนนะคะสีเขาจะจางเหมือนเอ่อชาดอกคำฝอยจางๆ
อ๋อ
อือฮึค่ะ
คือนี่เรื่องของคุณสุภาพสตรี
ใช่ค่ะ
นะครับเรื่องของอาการเรื่องอะไรต่างๆไปแล้วถ้าหากว่าเราจะรักษาคือถ้าเกิดพูดถึงโรคพวกนี้ทางการแพทย์แผนปัจจุบันเขามีชื่อเรียกโรคเหล่านี้ไหมครับผม
เอ่อชื่อโรคเหล่านี้ส่วนใหญ่ในทางแพทย์แผนปัจจุบันจะเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหารที่บอก
อ๋อ
อย่างเช่นโรคลำไส้แปรปรวนนะคะหรือไอ
ครับ
บี เอส นะคะโรคเกิร์ดหรือว่ากรดไหลย้อนโรคแผลในกระเพาะอาหารหรือ
อ๋อ
peptic ulcer
อืม
นะคะแต่แล้วก็จะมีโรคอื่นที่เกี่ยวกับอย่างเช่นถ้าผู้หญิงเมื่อกี้ระบบประจำเดือนผิดปกติเขาก็จะให้ในเรื่องของยาปรับฮอร์โมน
ครับ
ค่ะซึ่งการรักษาอันนี้อาจจะไปเป็นคนละอย่างกัน
อืม ก็แยกแต่ละประเภทแต่ละอย่างรักษาแตกต่างกันออกไป
ค่ะ ค่ะอันนั้นอันนั้นคือในทางแผนปัจจุบัน
นะครับผมเดี๋ยวเรื่องของการรักษานะครับผมว่าเอ่อเราอดใจรอสักครู่ดีกว่านะครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะมีเรื่องของตำรับตำรายาสมุนไพรเนี่ยครับมาช่วยรักษารักษานี่แบบองค์รวมทั้งท้องของเราเลยไหมครับ
อือฮึ ค่ะ เอ่อเราจะมีทั้งรักษาเฉพาะที่แล้วก็กินยาที่ปรับทั้งร่างกาย
อ่า นี่แต่จะเป็นตำรับอะไรตัวไหนนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันต่อครับ
ค่ะ